หลังจากที่ล่าสุดครับเอารถไปตรวจสภาพเขามานะครับ ระยะ 60,000 กิโลเมตรนะครับ ระยะ 60,000 นะครับ ตรวจสภาพแบตนะครับ คุณภาพแบตอยู่ที่ 91% นะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ แต่ผมรู้สึกว่ามันลงเยอะไปหน่อยนะครับ ว่าล่าสุดที่ผมไปเช็คเมื่อตอนอะไร 50,000 โลเนี่ย มันประมาณ 95% นะครับ ล่าสุดนี้ลงมาเยอะ ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรนะครับ ก็เมื่อเช้านี่ไถไปเจอนะครับใน Facebook เพื่อนในกลุ่มใน MG4 นะครับเขาก็บอกถึงวิธีการนะครับ ถนอมแบตเตอรี่นะครับ หลังจากที่เขาใช้รถมา 200,000 กว่าโลนะครับ คุณภาพแบตเขาอยู่ที่ 90% นะครับ ซึ่งโห200,000 กิโลนะครับ อยู่ที่ 90%ซึ่งต่างกับผม 60,000 โลนะครับ อยู่ที่ 91% นะครับ ดูความต่างนะครับ ก็เดี๋ยวผมสรุปข้อความที่เขาโพสต์นะครับ แล้วก็เอามาให้ทาง Notebook LM นะครับ สรุปนะครับ แล้วก็ทำอินโฟกราฟิกให้นะครับ แล้วก็ทำเป็นคลิปเสียงจาก Notebook LM แล้วก็ไปฟังดูนะครับเผื่อจะเข้าใจแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับรถไฟฟ้าของท่านเอนะครับว่าเขาใช้รถ 200,000 กิโลนะครับ คุณภาพแบตเขาเหลือ 90% ได้ยังไงเนี่ยเขามีวิธีการยังไงครับก็ไปฟังดูกัน อันนี้ผมมาเล่าของผมนะครับว่าไอ้60,000 โลเนี่ยโดนไปแล้ว 91% นะครับ ก็คงต้องเอาวิธีของพี่เขาเนี่ยมาทำบ้าง โอเคครับ ประมาณนี้ครับ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าจะทำยังไงให้แบตเตอรี่รถ EV ของเราเนี่ยใช้ได้นานที่สุด วันนี้เรามีเคสที่น่าสนใจมากๆ มาเล่าให้ฟังครับ เป็นเคสจริง ๆ เลยนะ ของคนที่ขับรถไฟฟ้าไปไกลกว่า 200,000 กิโล แต่เชื่อไหมว่าแบตยังทนมากๆ มาดูกันดีกว่าครับว่าเขามีเคล็ดลับอะไร
ใช่แล้วครับ 211,000 กิโลเมตร โหย นี่คือระยะทางที่เจ้าของรถ MG4 คันหนึ่งเนี่ย ขับมาในเวลาแค่ 3 ปีเองนะ ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆ ก็เหมือนขับรถรอบโลกประมาณ 5 รอบเลย คือเป็นการใช้งานจริงที่โหดมากๆเลย แต่ที่มันพีคกว่านั้นก็คือ หลังจากวิ่งไปไกลขนาดนั้นเนี่ย ค่าสุขภาพแบตเตอรี่ หรือที่เขาเรียกกันว่า state of health SOH อะนะ ยังเหลืออยู่สูงถึง 90%เฮ้ย คือมันสูงมากนะ พูดง่ายก็คือแบตยังเก็บไฟได้เกือบจะเท่ากับตอนที่ออกมาจากโรงงานเลย ซึ่งเรื่องนี้ทางศูนย์บริการเขาก็คอนเฟิร์มเองเลยนะ ว่าคันนี้เป็นรถที่วิ่งเยอะที่สุด แต่สภาพแบตกลับดีที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมาเลย
คำถามก็คือ เขาทำได้ยังไง อะไรคือเคล็ดลับ นิสัยการใช้งานแบบไหนกันที่ทำให้แบตเตอรี่มันทนได้ขนาดนี้ เอาล่ะ เราจะมาแกะรอยเคล็ดลับ 4 ข้อของเขากันเลยครับ โอเค มาเริ่มกันที่กฎข้อแรกเลย ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการจำกัดการชาร์จเร็ว หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ fast charge นั่นเอง กฎข้อแรกนี่ง่ายและชัดเจนมากเลยครับ ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงการชาร์จเร็วแบบ DC ก็คือการชาร์จตามตู้สาธารณะทั่วไปเนี่ยแหละ ไม่ให้เกิน 80%ของความจุแบตเตอรี่ เอ๊ะ แล้วทำไมต้องหยุดแค่ 80%ล่ะ เหตุผลมันมีอยู่ 2 ข้อหลักๆ เลยครับ ข้อแรกนะ พอชาร์จเกิน 80%ไปแล้วเนี่ย ความเร็วในการชาร์จมันจะตกฮวบเลย คือมันช้าลงมาก ทำให้เราเสียเวลารอไปเปล่าๆ และข้อ 2 ซึ่งสำคัญมากๆ ก็คือ การอัดไฟเข้าไปเยอะๆ ในช่วงท้ายเนี่ย มันจะสร้างความร้อนสะสมสูงมาก ซึ่งไอ้เจ้าความร้อนนี่แหละ คือตัวการร้ายเลยครับที่ทำให้แบตเสื่อมเร็ว ซึ่งเจ้าของรถคันนี้เขาก็บอกเองเลยนะว่า ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาชาร์จเร็วเกิน 80%ไปนับครั้งได้เลย ไม่ถึง 10 ครั้งด้วยซ้ำ ไปต่อกันที่กฎข้อที่ 2 นะครับ ข้อนี้เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของการใช้งานในชีวิตประจำวันเลย นั่นก็คือการให้ความสำคัญกับการชาร์จแบบช้า หรือการชาร์จ AC ค่ะ ดูจากสัดส่วนการชาร์จของเขาแล้วจะเห็นภาพชัดเลยครับ คือประมาณ 60%เนี่ยเป็นการชาร์จแบบช้าหรือ AC ที่บ้าน ส่วนอีก 40%ที่เหลือถึงจะเป็นการชาร์จเร็วแบบ DC ซึ่งเขาจะใช้ก็ต่อเมื่อต้องเดินทางไกลเท่านั้น แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าการใช้งานปกติในทุกๆวันเนี่ย เขาจะเน้นชาร์จไฟจากที่บ้านเป็นหลักเลย เอาละครับ มาถึงกฎข้อที่ 3 กันบ้าง ข้อนี้อาจจะดูละเอียดอ่อนนิดนึงนะ แต่บอกเลยว่าสำคัญมากๆ นั่นก็คือเรื่องของการสร้างสมดุลให้กับแบตเตอรี่ครับ เคล็ดลับของเขาก็คือให้ชาร์จแบบ AC คือชาร์จไฟบ้านนี่แหละ ให้เต็ม 100%แค่สัปดาห์ละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกทีนะ แค่ครั้งเดียวต่อสัปดาห์พอ เอ้า แล้วทำไมถึงต้องทำแบบนั้นล่ะ คืออย่างนี้ครับ การชาร์จเต็ม 100%ทุกๆ วันเนี่ย มันจะไปส่งผลเสียกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ลูกเล็ก ที่เอาไว้เลี้ยงระบบต่างๆ ของรถ ทำให้อายุของมันสั้นลง แต่ถ้าเราทำแค่สัปดาห์ละครั้ง มันจะกลายเป็นการ rebalance ครับ หรือก็คือการปรับสมดุลของเซลล์ในแบตเตอรี่ลูกใหญ่ และในขณะเดียวกันก็ยังช่วยถนอมแบต 12 โวลต์ไปด้วยในตัว โห นี่แหละครับเคล็ดลับสำคัญเลย ที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้มาก่อน และแล้วก็มาถึงกฎข้อสุดท้าย ข้อที่ 4 กันแล้วนะครับ ข้อนี้จะเกี่ยวกับว่า พอเราชาร์จไฟจนเต็ม 100%แล้วเนี่ย เราควรจะทำอะไรต่อ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาร์จเต็ม 100%แล้ว พยายามอย่านะครับ อย่าจอดรถทิ้งไว้นานเกิน 7-8 ชั่วโมง เหตุผลก็เพราะว่า การชาร์จเต็มแล้วไม่ได้ใช้งาน ก็เป็นการทำร้ายแบตเตอรี่ได้เหมือนกัน คือการที่เราปล่อยให้แบตเตอรี่มันอยู่ในสถานะที่ประจุเต็มเปี่ยมเป็นเวลานานๆเนี่ย มันจะทำให้เซลล์แบตเตอรี่เกิดความเครียดครับ แล้วมันก็จะเสื่อมสภาพเร็วขึ้นนั่นเอง แล้วถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องจอดรถนานๆจริง ๆ ล่ะทำยังไงดี คำแนะนำก็คือให้รักษาระดับแบตเตอรี่เอาไว้ที่ประมาณ 80-90%ครับ ซึ่งระดับนี้แหละถือเป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการจอดรถทิ้งไว้นานๆเลย เอาล่ะ เรามาสรุป 4 กฎเหล็กเพื่อสุขภาพแบตเตอรี่ที่ดีกันอีกสักครั้งนะครับ ข้อ 1 จำกัดการชาร์จเร็ว DC ไว้แค่ 80%ข้อ 2 เน้นชาร์จช้า AC เป็นหลักในสัดส่วนประมาณ 60-40 ข้อ 3 ชาร์จ AC ให้เต็ม 100%แค่สัปดาห์ละครั้งเดียวพอ เพื่อการ rebalance และข้อสุดท้ายข้อ 4 หลังจากชาร์จเต็มแล้ว ให้รีบเอารถไปใช้ อย่าจอดทิ้งไว้นานครับ และนี่ก็คือทั้งหมดจากกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ เคสนี้นะครับ ทีนี้ก็เหลือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้กลับไปคิดกันต่อก็คือ พฤติกรรมการชาร์จรถของเราในทุกวันนี้เนี่ย ตกลงแล้วมันกำลังช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ หรือว่ากำลังทำให้อายุการใช้งานของมันสั้นลงกันแน่